พี่น้องบ้านใดที่ว่ากำลังตามหาชั้นวางเตาแก๊สสแตนเลสนะครับผมแนะนำเป็นตัวนี้ครับตัวนี้เป็นชั้นวางเตาแก๊สสแตนเลสสามศูนย์สี่สแตนเลสแท้บ่ขึ้นสนิมพี่น้องครับโครงสร้างแข็งแรงรับหนักได้เยอะตัวสแตนเลสจะเป็นสแตนเลสท่อนใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมทางร้านจะมาประกอบเองประกอบเองได้ง่ายยกเคลื่อนย้ายสะดวกครับซึ่งในตัวเลือกก็จะมีชั้นวางสองขนาดให้เลือกพี่น้องครับบ่ว่าจะเป็นความยาวหนึ่งเมตรความยาวเมตรยี่สิบตัวที่ผมมารีวิวเป็นชั้นวางขนาดนี้ความยาวเมตรยี่สิบหนากว้างห้าสิบเซนมีบังลมมีช่องเสียบมีดมาให้ตัวนี้ราคาอยู่ที่พันกว่าบาทจัดส่งฟรีพี่น้องครับขายไปแล้วหลายพันชิ้นสินค้าตรงปกพี่น้องครับเอาไปใช้งานกันบ่ว่าพี่น้องจะใช้งานอยู่ครัวในบ้านครัวนอกบ้านห้องพักเช่าคอนโดได้หมดเลยนะครับหรือว่าจะเอายกขึ้นหลังรถไปขายของตลาดนัดก็ได้คือกันมันยกเคลื่อนย้ายสะดวกเช็ดทำความสะอาดง่ายทนความร้อนได้ดีเป็นสแตนเลสท่อนใหญ่ท่อนหนานะครับผมมีช่องว่างถังแก๊สเป็นสามชั้นนะครับตัวนี้เอาไว้วางถ้วยชามนะครับวางหม้อเตาไมโครเวฟวางหัวเตาแก๊สสองหัวได้สบายและยังเหลือพื้นที่วางเครื่องปรุงนะครับผมเช็ดทำความสะอาดง่ายๆแบบนี้คราบน้ำมันคราบเศษอาหารกะเช็ดได้ง่ายๆเลยครับผมสินค้าดีมีคุณภาพซื้อไปครั้งเดียวใช้งานยาวเลยนะครับชั้นวางเตาแก๊สสแตนเลสสามศูนย์สี่แท้นะครับผมเลือกขนาดที่กำลังครับ